เปิดเงินสะสมลีโอแชมป์ไมค์หมดหนี้200สมัย เห็นแล้วถึงกับอึ้ง อีกหนึ่งตำนานบทใหม่ของรายการร้องเพลง กับการอำลารายการไมค์หมดหนี้ของลีโออาทิตย์โสดา เด็กหนุ่มวัย 17 ปีแชมป์200 สมัยได้สร้างความรู้สึกหลายๆมุมให้กับหลายๆคนที่ติดตาม โดยลีโอเผยว่าผ่านประสบการณ์เป็นร้อยเวที แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จ พอมารายการนี้ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้ผมอยากขอยุติการเป็นแชมป์ไว้ที่ 200 สมัยครับ ผมได้ก้าวผ่านความตั้งใจของผมมาแล้ว มันเป็นแรงผลักดันของผมเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางของผมที่ผมได้ตั้งเอาไว้ ตอนนี้ผมสำเร็จแล้ว และที่ไม่อยากไปต่อคือผมไม่อยากจะเกินไอดอลของผมครับ นั่นก็คือพี่ไรเอาครับ เดินทางต่อสู้มาจนถึง 200 ผมก็ไม่ได้อยากจะเทียบเท่าพี่ไรเอา แต่ว่าผมอยากเป็นเหมือนพี่ไรเอา วันนี้ผมทำได้สำเร็จต้องขอขอบคุณทุกๆคนครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนที่คอยให้กำลังใจผมตั้งแต่สมัยที่1จนถึงวันนี้ ทั้งนี้มีการเปิดเผยเงินรางวัลสะสมทั้งหมดของลีโออยู่ที่ 5,555,555 บาท และได้บริจาคเงินให้กับผู้ท้าชิงที่มาแข่งในไม้หมดหนี้รวม 950,102 บาท